นะครับมาถึงสะเก็ดข่าวต่อมาครับไปกันที่จังหวัดสุรินทร์ครับ ที่โรงเรียนโสตศึกษาสุรินทร์ครับจัดการแข่งขันกีฬาสานสัมพันธ์ผู้ปกครองของนักเรียนในวันเปิดภาคเรียน มาดูการแข่งขันบนบกกันก่อนนะครับเป็นการจับหมูป่าครับ เพิ่มความยากด้วยการจับหมูแบบ3ขาทีมหนึ่งนั้นมี2คนนะครับจะผูกขาติดกันโอ้โหยากกว่าจับคนเดียวอีกนะครับเนี่ยอย่างทีมนี้ออกตัวแรงไปหน่อยถึงกับล้มลงไปเลย จากบนบกไปแข่งขันในน้ำกันบ้างครับเป็นการแข่งขันจับปลาด้วยมือเปล่า มีด้วยกัน4ทีมนะครับจัดหาภาชนะกันมาเองบางทีมก็ใช้ข้องบางทีมมีกะละมังโอ้จับกันสนุกสนานบางคนไม่เชี่ยวชาญจับเท่าไหร่ก็ไม่ได้ปลาสักที แต่สังเกตดีๆครับที่สีเขียวนี่ครับแต่ละคนนั้นชำนาญมากนะครับถึงขนาดที่ว่าข้องที่เตรียมมาเนี่ยใส่ปลาจนเต็มแต่แหมสมาชิกยังจับกันได้ไม่หยุดหย่อนสุดท้ายทำยังไงครับ ข้องไม่มีแล้วใส่หมวกก็ได้ครับ
Wow.